หลังนี้ก็เป็นหน้างานชัยนาทนะครับผมเป็นบ้านหนึ่งชั้น งวดนี้จะเป็นงวดติดอุปกรณ์นะครับพวกหลอดปลั๊กสวิตช์แล้วก็ติดตั้งตู้ consumer unit ตอนนี้ผมกำลังหาระยะให้ทีมงานนะครับตรงนี้คือห้องโถงนะครับห้องโถงเนี่ยจะมีโคมดาวไลท์ทั้งหมดหกดวง แล้วก็จะมีโคมซาลาเปาสองดวงนะครับผมก็จะหาระยะไว้ให้ทีมงานติดตั้งดาวไลท์แล้วก็โคมซาลาเปา ส่วนผมเองเนี่ยจะมาลุยข้างบ้านคือด้านนอกจะเป็นโรงรถก็จะเป็นเดินท่อขาวลอยนะครับใช้ท่อ ยี่สิบ มิล ยู พี ซี เดินลอย แล้วก็ติดตั้งหลอด แอล อี ดี ที แปด นะครับอ่าทุกคนดูจากในคลิปตอนนี้ผมกำลังไล่ยิงก้ามปูนะครับเพื่อที่จะเดินแนวท่อไปหาตำแหน่งหลอดนะครับในส่วนของตรงนี้ผมได้ทิ้งสายไว้บนฝ้าแล้วแล้วก็ช่างฝ้าเขาปล่อยสายมาให้ผมก็จะตั้งเป็นกล่องพักสายเพื่อที่จะเป็นจุดต่อไปยังโคมทั้งสองโคมนะครับสองโคมนี้จะเปิดสวิตช์เดียวกันก็คือติดพร้อมกันพอผมไล่ยิงก้ามปูเสร็จต่อไปก็เป็นขั้นตอนการดัดท่อนะครับท่อ ยี่สิบ มิลขาว ยู พี ซี เนี่ยคือดัดง่ายนะครับแล้วก็สวยหลักๆการดัดก็จะมีดัด เก้าสิบ บ้างแล้วก็มีคอม้างบ้างนิดหน่อย ก็ดูตามในคลิปก็จะประมาณนี้เลยนะครับในการดัดพอดัดเสร็จได้ระยะที่ต้องการก็เอาท่อขึ้นไปใส่นะครับนี่ครับท่อที่ดัดเสร็จพอขึ้นไปใส่มันก็จะดูสวยงามเนียนตาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี หรือว่าช่างไฟทุกคนก็สามารถเอาแนวทางของผมไปปรับใช้ได้นะครับตอนนี้ทีมงานกำลังเพลิดเพลินในการติดหลอดผมก็เดินท่อเสร็จแล้วและเดี๋ยวให้ทีมงานมาช่วยร้อยสายก็เสร็จสิ้นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมันจะมีอะไรให้ดูอีกวะ